นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาดูชุดสี นี่ครับเดี๋ยวรออยู่บล็อก เดี๋ยวลงให้นะครับ แป๊บนึงครับ
คอย
นี่นะครับ วันนี้ลูกค้ามาจากน่าจะมาจากสุพรรณบุรีนะครับมาจัดชุดสีเว็บร้อยยูบล็อกไปนะครับไม่รู้ฟังแพ็คเสร็จยัง เสร็จยัง
ได้แล้วค่ะอีกสองชิ้นค่ะ
โอ้
สามเหรอ
อย่าอย่าให้เหลือไว้นะ เราไม่เอาไว้นะ
ใช่
<laughs>
ลูกค้าได้ของไปไม่ครบอีก
เออ
ต้องส่งตามเขาอีกนะเนี่ย
ต้องส่งตามเขาอีก นี่นะครับ ได้ชุดสีเรียบร้อยอยู่บล็อกไปนะครับหนึ่งชุด สวยๆเลยเอาลงมาสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรลูกค้ารอ ได้
ไม่เป็นไรลูกค้ารอ
อืมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกค้ารอ